กลับมากับ Sport Mafia กีฬาตัวพ่อ หลายคนถามผมเยอะครับ ว่านางฟ้ามีจริงหรือเปล่า ถ้ามีจริงนางฟ้าอยู่ที่ไหน ช่วงนี้ดีใจมากครับ ที่จะบอกว่า นางฟ้า อยู่เมืองไทย ก่อนการแข่งขันเทนนิสรายการที่รวมแปดสุดยอดนักหวดนางฟ้าของโลกเทนนิสที่ประเทศสิงคโปร์ครับ ล่าสุดนางฟ้าวงการเทนนิสมาเรียชาราโพวาสาวสวยจากรัสเซียเดินทางมาเก็บตัวที่โรงแรมธัญปุระจังหวัดภูเก็ตประเทศไทย
Yeah, I, I think in every situation it requires a little bit of a different um, about my professional
เธอบอกเธอเลือกมาที่นี่เพราะที่ นี่ดังมากเป็นสถานที่ ฝึกซ้อมที่เจ๋งสุด
or anything like that kind of calms you down and you go on the court feeling just free and, and, uh, and yourself, whether it's um,
ๆมีผู้เชี่ยวชาญด้านกีฬา ทุกประเภทอุปกรณ์และสถานที่ก็พร้อม เหมาะกับการเตรียม ตัวเพื่อการ
the coach that speaks for twenty minutes and just,
คว้าแชมป์ Amazing Thailand จริงๆ
you know, they always see things from a different perspective from the side, things that you don't particularly see when you're playing out there.
Sport Mafia อยากจะบอกว่า ไปนอกทำไม อยู่เมืองไทยดี กว่า
Yeah, yeah. Um, so it just kind of depends.
นี่แหละ เสน่ห์เมืองไทย คราวนี้มาถึงเวลาที่ Sport Mafia จะพูดถึงตัวพ่อ ที่แท้จริง หลายคนบอกว่าเมื่ออายุ สามสิบ กว่าเป็นช่วงเวลานักกีฬาลงเหว ก็อาจจะจริง ถ้าคุณเป็นนักกีฬาธรรมดา แต่หากคุณเป็นนักกีฬาที่ไม่ธรรมดาไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ จะ สามสิบสาม หรือไม่ คุณจะต้องผลิตผลงาน และทำให้ทั้งโลก เข้าใจว่า อายุ ทำอะไรตัวพ่อ ไม่ได้ จริงๆ แม้ว่าช่วงต้นปีที่แล้วโรเจอร์ เฟเดอเรอร์สุดยอดนักเทนนิสชาวสวิสจะออกสตาร์ทได้ไม่ดีนักหล่นไปอยู่อันดับแปดจนหลายคนบอกว่า หมดเวลา หมดยุคแล้วนะเฟด แต่เฟดตอบกลับไม่ใช่ด้วยคำพูดแต่ตอบด้วยผลงานว่า คอยดูละกันผมจะกลับมาเป็นที่หนึ่งและสิ่งที่เฟเดอเรอร์พูดกำลังจะเป็นความจริงเพราะล่าสุดในวัย สามสิบสาม เฟเดอเรอร์สามารถคว้าแชมป์รายการที่ แปดสิบเอ็ด ในชีวิตโดยการเอาชนะจิลซิมงนักหวดชาวฝรั่งเศส นี่เป็นแชมป์ที่สี่ของเฟเดอเรอร์ในปีนี้และทำให้อันดับโลกพุ่งขึ้นมาอยู่อันดับที่สองแล้วแล้วโอกาสที่เฟเดอเรอร์จะกลับมาเป็นมือหนึ่งของโลกก็มีสูงมากเพราะอะไรเพราะปีนี้ เฟดยังเหลือการแข่งขันให้เก็บแต้มอีกถึง สี่ รายการในขณะที่มืออันดับหนึ่งของโลกอย่างโนวัค จอโควิชเหลือการแข่งขันอีกเพียงแค่ สอง รายการเท่ากับว่าหาก สอง รายการของโนวัคไม่ค่อยดีแล้ว สี่ รายการของเฟเดอเรอร์ดีนั้น หากฟอร์มเฟดยังคงร้อนแรงเดินหน้าคว้าแชมป์แบบนี้ต่อไป การกลับมาทวงบัลลังก์วงการเทนนิสหลังจากห่างหายไป ห้า ปีก็ไม่ไกลเกินเอื้อม และเมื่อได้ตรงนั้นกลับมาตำแหน่ง number one ก็จะเป็นการตอกย้ำความเป็นตัวพ่อของเฟเดอเรอร์ เฟเดอเรอร์ยังคงทำได้ แต่หลายคนที่คิดว่าอนาคตอาจจะทำไม่ได้ซูเปอร์สตาร์ตัวจริง จะคิดว่าเขาต้องเลิกเล่นในช่วงที่เขาอยู่จุดสูงสุด นั่นคือผู้ชนะที่แท้จริง จากไปให้คนพูดถึง จากไปให้คนคิดถึง หากบราซิลมีโรนัลโด หากอังกฤษมีเบคแฮม หากอาร์เจนตินามีเมสซี่ หากประเทศไทยมีซิโก้ มีปิยพงษ์ผิวอ่อน สหรัฐอเมริกา ก็มีฮีโร่นามว่าแลนดอน โดโนแวน ซึ่งล่าสุดโดโนแวนบอกว่าพอละแลนดอน โดโนแวนหลังจากประกาศแขวนสตั๊ดหลังจบฤดูกาลนี้โดโนแวนสุดยอดนักฟุตบอลจากสหรัฐอเมริกาในวัย สามสิบสอง ได้ลงเล่นแมตช์สุดท้ายให้กับทีมชาติในนัดกระชับมิตร friendly match กับเอกวาดอร์ซึ่งเป็นการจัดขึ้นเพื่อให้เกียรติและอำลาฮีโร่อย่างเขาอย่างสุดยิ่งใหญ่ แม้โดโนแวนจะไม่ได้ร่วมทัพไปแข่งฟุตบอลโลก สองพันสิบสี่ ที่เพิ่งจบไปและเยอรมันเป็นแชมป์ที่บราซิลนั้นแต่ตลอดชีวิตการค้าแข่งโดโนแวนเล่นให้กับทีมชาติไปแล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด นัด และทำไปถึง ห้าสิบเจ็ด ประตู อืม นี่มันเลขประจำตัวผมเลยนะเนี่ย ตอนผมอยู่ที่อัสสัมชัญเนี่ยเบอร์ ห้าสิบเจ็ด เนี่ย ทันทีที่โดโนแวนเดินลงสนามแฟนบอลกว่า สามหมื่นหกพัน คนตะโกนเรียกชื่อให้เกียรติเขา และลุกขึ้นยืนปรบมือให้เกียรติ The First Soccer Hero หรือว่าฮีโร่วีรบุรุษฟุตบอลคนแรกของชาวอเมริกันนานเป็นนาทีโดโนแวนบอกกับรายการเรา ว่า
Beyond my wildest dreams, for sure.
สิ่งที่เกิดขึ้นมันยิ่งกว่าความฝันของผม
And <clears throat> I, I yeah, I mean,
ผมรับรู้ได้ถึงความรักและการสนับสนุน support ที่แฟนๆมีให้
<laughs> as a human being, to feel that kind of love and support is incredible.
เสมอมา ตลอดเวลาที่ผ่านมาผมทุ่มเทเกินร้อยให้
So
สิ่งที่ผมรัก
I've, I've put a lot in
และวันนี้ผมว่ามันคุ้มแล้วแหละ
to this game. It was all worth it.
ขอบคุณ
And so
ทุกคน
I'm, um,
จากใจครับ
very grateful.
แลนดอน โดโนแวน Sport Mafia กีฬาตัวพ่อ อยากบอกคุณสามคำ โชค ดี นะ ช่วงที่สามช่วงสุดท้ายช่วงหน้า จะเด็ดที่สุด เพราะผม จะพาคุณไปดู Sport Superstar and their cars ก็คือไปดูกันนะฮะ ว่ารถของคนดัง เขาใช้อะไรกัน แล้วล่าสุด รายการของเรา Sport Mafia กีฬาตัวพ่อ ก็ได้บินไปดูการแข่งขันรถแข่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ที่ญี่ปุ่น การทัวร์แดนปลาดิบครั้งนี้ จะเด็ดแค่ไหน ช่วงหน้า Sport Mafia ซีดแน่